Sein und es kann nicht die ganze Zeit dunkel sein, muss schon.
ไวซูทูวิลมุดสวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้อากาศดีมากเลย ร้อนนะ กลางวัน 28 องศานะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ยังไม่ถึง ตอนวันนี้จะไปช้อปปิ้งนะคะ ดู ไอ้นั่นมันเริ่มเนี้ยคาโนล่า ที่ยายเก็บในสวนนั่นน่ะเพื่อนๆที่ยายปลูกกินในสวนที่ FC ถามว่าผักอะไรผักอะไรนี่แหละ คือคาโนล่าตอนนี้มันออกดอกแล้วเนี่ย เห็นไหมเป็นทุ่งสวยเลย เขาเอาไปทำน้ำมัน เนาะนี่ ที่บ้านยายยังไม่ออกดอก เพราะเราตัดยอดมันกินบ่อย <laughs> แต่ก็เริ่มออกแล้วแหละมันยายโอ้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆแหมไม่ใช่ปอเทืองนะคะ คาโนล่า นี่แหละที่ FC ถามยายว่า อย่าผักอะไรผักอะไร ดูดิ เหมือนดอกทุ่งดอกไม้เลยเนาะสวยไหม วันนี้ถนนหนทาง ไม่ได้มานานแล้วนะเนี่ย โอ้นานแล้วเนาะ Wie lange schon? 2 Wochen, über 2 Wochen schon เนาะ Wir nicht shopping.
Das weiß ich nicht.
2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์แล้วมั้งยายไม่ได้เข้ามาซื้อของเนี่ย
Arbeitsplätze, hier geht es um die Ausbildung, aber hier geht es letztendlich auch um eine Traditionsmarke,
เนี่ย โอ้ ยสวยมากเลย
die ja
โอ้โห
seit 1852 Bestand hat
ว่ากำลังพูดว่าอากาศแบบนี้
früher Rossodon, dann Verena, dann Beiersdorf und die natürlich hier
โอ้ ย แบบ เข้าสวนไม่ เข้าสวน น่ะแบบ
aus der Region wegbricht.
So, und dann haben wir noch ein Thema, Herr Ernst, da sind Sie nicht alleine auf dieser Welt.
แต่ ว่ามันร้อนนะ ถ้าตากแดดน่ะ
Das Thema nennt sich Fahrradwege.
Ja, es kommt jetzt darauf an, von was wir Fahrradwegen reden. Also Weg zu schaffen, das sind positive Geschichten
ดูดิเพื่อนๆดอกไม้ผลไม้กลางทางออกดอก
vom Stein den Magen und das ist natürlich der Radweg nach Gebersbach.
เต็มต้นเลยเนี่ยเชอ รี่นะเนี่ย
Sie müssen wissen, 2002 nach dem Hochwasser wurden Fördergelder Gebersbach ins Bad eingesetzt.
ออกดอกออกผลเต็มต้นเลยเนี่ย
Ich war damals 2009 hier vom Stadtrat gewählt worden. Das war einer meiner ersten Beschlüsse, der Radweg nach Gebersbach.
<laughs> วัน ก่อนมา ต้นไม้ขาว
Dann kommt es nach Hause gefahren und habe gesagt, mein Sohn, da war er noch klein, du kannst bald mit dem
ขาวเต็มต้นนึกว่า
Radweg nach Gebersbach fahren.
ออกดอกที่ไหนได้
Das ist ein Versprechen, was Sie nicht einhalten konnten.
เป็นหิมะ เนาะ
Das ist ein Versprechen, was ich bis heute nicht einhalten konnte. Mein Sohn.
นี่นะคะ มาถนนนี้มันเล็ก พอดีแฟนยายเห็นรถมาก็เลยจอดรอ ถนนนี้มันเป็นถนนแบบว่าอะไรนะ ของชาวสวนนะเพื่อนๆมันเป็นทางลัด แต่ขับได้ สวยนะเพื่อนๆเนาะดูดิบรรยากาศ โอ้ยดูต้นผลไม้ โอ้ยออกดอก โอ้ยสวยอ่ะ ดูอุ้ยอุ้ยมันเป็นร่องเขาทำร่องให้น้ำมันไหลผ่าน โอ้ ต้นเชอรี่นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศสวยมากเลยเนี่ยโอ้ย ไม่รู้ในคลิปโอ้ยเพื่อนๆ สะออนสะออนขนาดยายเห็นในสวนทุกวันมาเห็นอย่างนี้ยังสะออนเลยโอ้ย สวยมากๆเลยอ่ะ เอ้ยดูดิ ขนาดในสวนก็เห็นทุกวัน ดูเพื่อนๆข้างถนนก็มีดอกไม้สวยๆนะคะเหลืองอาราม โอ้ยวันนี้แปลกข้างบนคือทางด่วนนะคะ นี่อุ้ยโน่นโน่นโน่นเหลืองอารามงามแท้แม่ชมยง ด้านนี้น่าจะเป็นปลูกข้าวโพดแน่ๆเลยเนี่ย ข้าวโพดเขาจะปลูกช้าหน่อยข้าวโพด กับไอ้นั่น อะไรนะ แครอท มันฝรั่ง น่าเสียดายเนาะไม่คือเขาเรียกอะไรนะ ถึงในเมืองแล้วนะคะ ข้างหน้านอน ด้านซ้ายมือนะเพื่อนๆ <coughs> ที่มีรถจอดน่ะ จะเป็นสวนที่เขาให้เช่านะ เช่าปลูกผักปลูกอะไรเนี่ย เนี่ยสวนเล็กๆนี่ตรงรถจอดเนี่ย ก็คนที่อยู่ในเมืองอยู่คอนโดอะไรเขาก็พากัน มาเช่า สวน เอาบ้านหลังเล็กๆมาไว้พักผ่อนวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรเงี้ยผักไม่ค่อยได้ปลูกหรอกผัก เพราะว่ามันอยู่ไกลบ้านเนาะก็ปลูกต้นผลไม้ปลูกอะไรเงี้ยบางคนก็ปลูกนั่นแหละผัก เนาะเขาเอาไว้แบบว่า มาพักผ่อนวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาจะมีอยู่เมืองนอกเขาจะแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อก ให้คนเช่าหรือว่าจะซื้อเลยก็ได้ เนาะแล้วเขาก็จะเอาบ้านหลังเล็กๆมา ตั้งไว้หรือสร้างไว้ ยายเคยถ่ายให้ดูอยู่ตอนยายไปบ้านเพื่อนเนาะ วันนี้อากาศดีจริงๆแหละดูสิโอ้ย ดู
Leute da. Kein Einkaufswagen. Weiß nicht warum. So schlimm war.
นะคะ ไปหลายที่นะคะเพื่อนๆวันนี้ ไปหลายที่เลย อันนี้ถ่ายถนนหนทางให้ดูอีกต่างหากนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปซื้อต้นกล้าไปดูต้นกล้าผักโอ้นี่ตรงนี้เนี่ยนะคะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูที่บ้านเนาะ นะคะยายมาหาซื้อต้น กล้าผักนะเดี๋ยวก่อนเด้อคนเยอะมากเพื่อนๆ ถ่ายรูปไว้เพื่อนๆเพราะว่ายาย จำไม่ได้ว่าต้นไหน <laughs> จำไม่ได้ว่าต้นไหนต้นไหนถ่ายรูปไว้ คนเยอะมากเพื่อนๆแฟนยายไปยืนรอตั้งนานแล้วยืนรอจ่ายตังค์ <laughs> ยืนรอจ่ายตังค์ส่วนยายก็เลือกของรอ เนาะคนมันเยอะ เพราะว่าวันนี้อากาศดี โน่นคนรอจ่ายตังค์ดูเอา กลับแล้วเพื่อนๆโอ้โหเห็นไหมเมื่อกี้ในร้านขาย ต้นกล้าผัก ต้นกล้าผักก็ไม่สวยเลย แล้วก็แดดมันร้อนนะเพื่อนๆมันเหี่ยวหมดเลย ไม่ซื้อก็ต้องซื้อกลัวมันไม่มีขายเนาะ ไอเราจะรอของเราเองก็ กลัวมันไม่โตไม่ทัน ก็เลยซื้อมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยเพื่อนๆคนที่เขาไปซื้อเขาก็กลัวมันไม่มีแล้วมั้งโอ้โหแบบ ไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้เพื่อนๆรอย ยายลืมดูเขาใส่ แมสกันหรือเปล่า <laughs> ลืมสังเกตดู เนาะ ดูอากาศ28 องศานะคะ28 องศาเพื่อนๆโห วันนี้ไปถึงบ้านก็ไม่ได้เข้าสวนหรอก มันร้อนเกินเดี๋ยวค่อยรอเข้าวันหลัง วันนี้วันเดียวแหละพรุ่งนี้ก็เหลือ24มะรืนนี้ก็เหลืออยู่ไม่ถึง20เนาะ เหมือนเมืองไทยเลยเนี่ยเหมือนเมืองไทยเลย
Hell.
หมดเลยหมดให้สูงอันเอาเนาะ
Ja, warm muss es sein. Kann nicht Frost sein und es kann nicht die ganze Zeit dunkel sein. Muss schon.
Weißt du, du willst schnell groß zum Pflanzen, ne? Wenn du warten normale Wetter, dann kann ich verkaufen. Ne?
Ja, die müssen.
มาที่เดิมนะคะเพื่อนๆ นี่ต้นนี้ดูเพื่อนๆอุ้ยสวย
Viel Raps angebaut. Teuer Raps.
ถอยรับ
Teuer Raps ist.
สวยนะเพื่อนๆโอ้ยดูดิเหลืองอารามเลย เดี๋ยวว่างๆยายจะเดินไปข้างบ้านยายไปถ่ายคลิปให้ดู ที่ยายเดินไปวันก่อนกับแฟนยายเนาะ ดูดิ โอ้โห สวยมากเลยอะ มันนัวมันชาซาคือมันชาซาคือโอเค มันชาซาคือโปรเบลม ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆหมู่บ้านยายโน่น นี่นะคะถึงแล้วโอ้ยป่าสวยงาม ทุกอย่างกำลังสวยเนี่ยช่วงเดือนนี้นะเพื่อนๆเดือน2 เดือนเนี่ยทุกอย่างกำลังสวยทุกอย่างเลยแบบหลังจากหิมะลงหมดเนาะดูดิ แล้วอะไรก็เริ่มเขียวขจีเลยเนาะ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวยายพาไปดูของพาไปรีวิวของได้อะไรมามั่งเนาะ เดี๋ยววันพุธวันพฤหัสก็ไปอีก <laughs>